เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ใครที่กำลังจะกดข้าม หยุดนิ้วของคุณไว้ตรงนี้เลยครับ เพราะวันนี้ผมมีข่าวที่ฟังแล้วเลือดรักชาติมันจะพุ่งพล่านจนทะลุประหลอด บอกเลยว่างานนี้เพื่อนบ้านที่ชอบทำตัวเก๋า ตอนนี้หน้าหลาจนหมอไม่รับเย็บครับท่านผู้ชม สปอยสั้นๆ ให้น้ำลายไหล นาวิกโยธินไทย จัดของขวัญชุดใหญ่ส่งตรงลงกลางกบาลฐานสแกมเมอร์ที่ธโมดา เละเป็นโจ๊ก F-16 และกริพเพนของเรา บินไปเช็คบิลถึงห้องนอนนายพลฝั่งนู้น ร่วงระนาว พี่จีนโชว์ภาพดาวเทียมยันชัด หลักฐานคาตาว่าเอ็งเริ่มก่อนอย่ามาเนียน และไฮไลท์เด็ด ปราสาทตาควายที่มันอยากได้นักหนา ตอนนี้ธงไตรรงค์เรา ปักโบกสะบัดเรียบร้อยแล้วครับผม เอ้า ใครอยากรู้ไส้รู้พุงว่ามารนี้มันยับแค่ไหน มาครับ มาฟังผมแฉให้หมดเปลือก เปิดฉากความถ่อย ยิงโรงพยาบาล หัวใจทำด้วยอะไร เอาล่ะครับ ดึงสติกันให้มั่น แล้วฟังทางนี้ชัดๆ ข่าวเช้านี้บอกเลยว่าไม่ใช่บทละครหลังข่าว ไม่ใช่ฉากหนังสงครามฮอลลีวูด แต่นี่คือของจริง เจ็บจริงที่เกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ ที่ชายแดนบ้านเราครับ ใครที่ตามข่าวมาตั้งแต่เมื่อวาน วันที่ 9 ธันวาคม คงจะรู้สึกลึกๆ ว่าสถานการณ์มันเริ่มตุๆ กลิ่นไม่ค่อยดี เหมือนจะมีคนหาเรื่อง แต่พอมาถึงเช้าวันนี้ 10 ธันวาคม โอ้โห คุณพระ มันไม่ใช่แค่หาเรื่องแล้วครับ มันคือการแกว่งเท้าหาเสี้ยนแบบขั้นสุด ผมต้องขอย้ำขีดเส้นใต้ 300 เส้นตรงนี้เลยนะครับว่า จากข้อมูลที่ตรวจสอบมาแบบละเอียดยิบ ไทยเราไม่ได้เริ่มก่อน ย้ำอีกทีปากจะฉีกถึงรูหูว่า เราไม่ได้เริ่ม เราอยู่ของเราดีๆ ทำมาหากิน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน แต่ไอ้ทางฝั่งนู้น ฝั่งกัมพูชา เพื่อนบ้านที่แสนจะน่ารักประชดนะครับ เขาเปิดฉากทักทายอรุณสวัสดิ์เราด้วยของหนัก มันเล่นยิงจรวด BM-21 ถล่มเข้ามาใส่ฐานทัพไทย และพื้นที่ใกล้เคียง ตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันโห่ของเมื่อวาน ลากยาวมาจนถึงเช้านี้ สถานการณ์ตอนนี้บอกเลยคำเดียวว่า เดือดปุดๆ ยิ่งกว่าต้มยำน้ำข้น เดือดพล่านไปทั่วทั้ง 7 จังหวัดชายแดน ไล่มาเลยครับ ตั้งแต่สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี บุรีรัมย์ สระบุรี จันทบุรี ยันตราด โดนหางเลขกันถ้วนหน้า ทหารกล้าของไทยเราเสียสละชีพไปแล้วสี่นาย บาดเจ็บอีกเพียบ ส่วนพี่น้องประชาชนคนไทยตาดำๆ ต้องหอบลูกจูงหลาน อพยพหนีตายกันจ้าละหวั่น ตัวเลขตอนนี้พุ่งไปกว่า 100,000 คนแล้วนะครับคุณผู้ชม ลองจินตนาการดูสิครับ คนแสนกว่าคนต้องทิ้งบ้านทิ้งที่นา ทิ้งหมูเห็ดเป็ดไก่ หนีภัยสงครามเพราะความบ้าอำนาจของคนกลุ่มเดียว ฟังแล้วมันขึ้นไหมล่ะครับ แต่จุดที่ทำให้ผมและคนไทยทุกคนยอมไม่ได้แบบสุดลิ่มทิ่มประตู คือเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ครับ 8 โมงกว่าๆ ตอนที่คนกำลังกินข้าวเช้า ทางฝั่งกัมพูชา มันยิงจรวด BM-21 เข้ามา ตกใส่โรงพยาบาลพนมดงรักครับ ฟังไม่ผิดครับ มันยิงใส่โรงพยาบาลถึง 6 นัดเต็มๆ เฮ้ย ถามจริง ในหลักสากลโลก หรือเอาแค่ความเป็นมนุษย์เนี่ย เขาไม่ทำกันแบบนี้นะครับ ต่อให้รบกันแทบตาย เขาก็เว้นโรงพยาบาล เว้นโรงเรียน แต่นี่มันอะไร คนป่วยนอนพะงางาบอยู่บนเตียง หมอพยาบาลกำลังวิ่งวุ่นรักษาคน จู่ๆ มีระเบิดลงตูมตามใส่หลังคา จิตใจพวกเอ็งทำด้วยอะไรครับ ยางตอยผสมคอนกรีตเหรอ ถึงได้ดำและด้านขนาดนี้ มันน่าหดหู่ใจจริงๆ ครับ การกระทำแบบนี้เขาเรียกว่า หมาลอบกัดชัดๆ ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย มีแต่อยากจะเอาชนะจนหน้ามืดตามัว ไม่สนหน้าอินทร์หน้าพรหม แต่นั่นแหละครับ การกระทำต่ำช้าแบบนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของจุดสุดที่พวกมันจะไม่มีวันลืม เพราะการไปกระตุกหนวดเสือที่กำลังหลับ แถมยังไปเตะชามข้าวเสือจนหกเรี่ยราดแบบนี้ เสือตัวนี้มันตื่นแล้วครับ แล้วพอมันตื่น มันไม่ได้แค่คำรามขู่ แต่มันจะขย้ำให้จุ่มเขี้ยว เดี๋ยวมาดูกันต่อในพาร์ทหน้า ว่าพอกองทัพไทยเราเอาจริงขึ้นมา ไอ้พวกที่ซ่าๆ เมื่อกี้จะเหลือซากกลับไปกี่คน
มาต่อกันเลยครับ ใครที่กำลังกำหมัดแน่นจากพาร์ทที่แล้ว คลายมือลงก่อน แล้วมาปรบมือสะใจไปพร้อมกับผมตรงนี้ เพราะหลังจากที่มันกล้าทำเรื่องระยำตำบอนยิงใส่โรงพยาบาล กองทัพไทยของเราก็ประกาศชัดเจนว่า งานนี้ไม่มีคำว่าปราณี เมื่อสักครู่นี้เองมีรายงานด่วนเข้ามาสดๆ ร้อนๆ ว่าพี่น้องนาวิกโยธินไทย หรือเหล่านักรบเลือดเค็มของเรา จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบระดับ 4K ทำการส่งลูกยาว หรือปืนใหญ่แบบแม่นราวจับวาง ถล่มใส่ฐานที่มั่นของฝั่งตรงข้าม เป้าหมายคือที่ไหนรู้ไหมครับ ที่ตั้งบ้านธรรมโมดา จังหวัดโพธิสัตว์ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านตาฉ่ำรากของเรานี่เอง แต่ทีเด็ด ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง ไอ้ฐานธรรมโมดาเนี่ย ข่าวกรองเราระบุชัดเจนว่า มันไม่ใช่ฐานทหารธรรมดาธรรมดากิ๊กก๊อกนะครับ แต่มันคือแหล่งซ่องสุมของแก๊งสแกมเมอร์ ใช่ครับ ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกเว็บพนันออนไลน์ พวกธุรกิจสีเทาที่มันโทรมาหลอกแม่เราให้โอนเงิน หลอกป้าข้างบ้านให้ลงทุนนั่นแหละครับ ข่าวระบุว่าฝั่งกัมพูชาใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นจุดสะสมกำลังพล ผสมโรงไปกับพวกมิจฉาชีพพวกนี้ เอาพลเรือนบังหน้า เอาโจรมาเป็นเกราะ แหม ช่างคิดนะ กะว่าไทยเราจะไม่กล้ายิงเพราะกลัวโดนพลเรือน หารู้ไหมว่า นาวิกโยธินไทยเขามี GPS นำทางแห่งความแค้นครับ พอไทยเรารู้พิกัดปุ๊บ นาวิกเราก็จัดเดลิเวอรี่ส่งความตายไปให้ถึงหน้าประตูบ้านปั๊บ ผลเป็นไงรู้ไหมครับ ราบเป็นหน้ากลอง ฐานที่ใช้ปล่อยสัญญาณรบกวนแจมเมอร์ พังยับ รังของพวกสแกมเมอร์ที่กำลังนั่งโทรหลอกชาวบ้านอยู่ โดนถล่มจนแทบไม่เหลือซาก คอมพิวเตอร์เอยอุปกรณ์ไฮเทคเอยกลายเป็นเศษเหล็กในพริบตา งานนี้เรียกได้ว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว แถมเป็นนกแร้งทั้งคู่ 1. ได้ทำลายฐานทหารข้าศึก ตัดกำลังพล ตัดเส้นทางลำเลียง 2. ได้กวาดล้างรังโจรที่หากินบนความทุกข์คนไทยไปในตัว อุ้ย มันช่างเป็นข่าวที่ฟังแล้วรู้สึกฟินจนขนลุก สมน้ำหน้าครับ สมควรโดนแล้วครับพวกนี้ หลอกเงินคนไทยไปเสวยสุขกันนัก วันนี้กรรมติดจรวดมาถึงตัวแล้ว ไม่ต้องรอชาติหน้า ลองนึกภาพนะครับ ไอ้พวกสแกมเมอร์ที่ปกติปากเก่งอยู่หลังคีย์บอร์ด พอเจอของจริงจากกองทัพไทยเข้าไป วิ่งหางจุดตูดกันป่าราบ สคริปต์หลอกเงินที่ท่องมา ลืมหมดครับนาทีนี้ มีแต่สคริปต์สวดมนต์ขอชีวิตเท่านั้นแหละที่นึกออก นี่แหละครับเขาเรียกว่าเล่นผิดคน คิดจะใช้พวกเดนสังคมมาเป็นเกราะกำบัง ทหารไทยเราจัดให้ครับ เป่ากระจุยไปพร้อม ๆ กันเลย จะได้ไปตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันต่อในนรก แต่เดี๋ยวก่อน ความบันเทิงยังไม่จบแค่นี้ครับ นี่แค่ออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย จานหลักที่ทำเอาฝั่งโน้นขวัญผวาจนหัวหดกำลังรออยู่ใน part ต่อไป กับปฏิบัติการทางอากาศที่บอกเลยว่า เหนือชั้นจนเพื่อนบ้านต้องร้องขอชีวิต
ยังครับ ยังไม่จบแค่นั้น อย่าเพิ่งลุกไปเข้าห้องน้ำ เพราะไฮไลท์สำคัญของเช้านี้ ที่ทำเอาฝั่งตรงข้ามถึงกับขวัญผวาจนเยี่ยวเหนียว มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ นั่นคือปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพอากาศไทย หรือที่เรารู้จักกันในนามน่านฟ้าไทย ใครอย่าแตะ เมื่อเวลา 07.40 น พญาอินทรีแห่งทัพฟ้า เครื่องบินรบ F-16 ของไทยเราทะยานขึ้นฟ้า เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มจนแผ่นดินสะเทือน บินโฉบเข้าไปเช็คบิลที่เป้าหมายสำคัญระดับ VVIP นั่นคือฐาน BHQ หรือฐานบัญชาการส่วนหน้าของระดับบิ๊กบิ๊กฝั่งโน้นครับ งานนี้บอกเลยว่าไม่ได้ไปบินโชว์งานวันเด็กนะครับ แต่ไปเพื่อเด็ดหัวคนสั่งการ เพราะเรารู้ดีว่า ไอ้พวกลูกกระจอกที่ยิงปืนแก๊ปแก๊ปอยู่ข้างล่างเนี่ย มันทำตามคำสั่ง งูถ้าจะตีให้ตายมันต้องตีที่หัว ผลการโจมตีเป็นไง แม่นยำราวจับวาง ขีปนาวุธจาก F-16 พุ่งแหวกอากาศ ลงกลางกระบาลฐานบัญชาการเป๊ะเป๊ะกวาดเรียบครับท่านผู้ชม รายงานระบุว่าองครักษ์ระดับสูง 4 ราย พร้อมลูกสมุนอีกเกือบ 50 คนที่ประจำการอยู่แนวหน้า เรียบร้อยครับ เก็บกระเป๋ากลับบ้านเก่า ไปเฝ้ารากมะม่วงกันหมด พวกระดับสั่งการที่นั่งจิบกาแฟสั่งลูกน้องยิงโรงพยาบาลไทยเมื่อเช้า ตอนนี้คงได้ไปจิบน้ำทองแดงในนรกแทนแล้วครับ นี่แหละครับผลของการซ่าไม่ดูรุ่น และไม่ใช่แค่ F-16 พระเอกของเรานะ เรายังมีเครื่องบินรบกริพเพนสุดยอดเทคโนโลยีจากสวีเดนบินตามไปสมทบอีก ภารกิจของกริพเพนคืออะไร คือการไปทิ้งระเบิดนำวิถีใส่คลังเก็บระจรวด BM-21 ที่มันซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่โอสเมด OSAMET ตรงข้ามช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับ รังใหญ่ จุดปล่อยโดรนพลีชีพ จุดยิงจรวดที่มันภูมิใจนักหนา พอโดรนกริพเพนเราหย่อนระเบิดใส่เข้าไป ตู้มเดียว เงียบกริบ จากที่ยิงปังปังปังใส่เรา ตอนนี้กลายเป็นเสียงจิ้งหรีดร้องแทนครับ เพราะคลังแสงระเบิดวินาศสันตโร จรวดที่มันเตรียมไว้ถล่มเรา ระเบิดใส่พวกมันเองคาที่ สมน้ำหน้าเป็นที่สุด ภาพรวมตอนนี้คือ กองทัพไทยเราคุมเกมทางอากาศได้เบ็ดเสร็จครับ เครื่องบินรบเราครองน่านฟ้า จะบินไปโฉบตรงไหนก็ได้ จะหย่อนระเบิดใส่ตรงไหนก็ได้ แต่ฟังนะครับ ความเหนือชั้นมันอยู่ตรงนี้ เครื่องบินรบเราเล็งเป้าเฉพาะจุดที่เป็นทหารและอาวุธเท่านั้น เราไม่บ้าเลือดไปถล่มบ้านเรือนชาวบ้านเหมือนที่มันทำ นี่แหละครับความแตกต่างระหว่างกองทัพอาชีพกับกองโจรในคราบทหาร กองทัพภาคที่ 2 ยืนยันหนักแน่นเลยว่า เราปกป้องอธิปไตยเต็มที่ แต่เราก็ยังยึดมั่นในกฎมนุษยธรรม ไม่ยิงโรงพยาบาลเหมือนที่ไอ้พวกหน้าตัวเมียฝั่งโน้นมันทำกับเรา นี่แหละครับ หล่อมากครับทหารไทย ปรบมือสิครับรออะไร ทั้งเก่ง ทั้งแม่น ทั้งมีจรรยาบรรณผิดกับอีกฝั่งที่ตอนนี้คงจะวิ่งหาปี๊บมาคลุมหัวแล้ว เพราะนอกจากจะสู้ไม่ได้แล้ว ยังโชว์ความกากเกรียนให้ชาวโลกเห็นอีก แต่ความมันยังไม่หยุดอยู่แค่นี้ เพราะใน part ต่อไป ผมจะพาไปดูจุดเปลี่ยนภาคพื้นดิน ที่เราตบหน้ามันฉาดใหญ่ จนมันต้องร้องเรียกพ่อ
มาถึงจุดพีคที่สะใจโก๋ที่สุดของเช้านี้ครับ เรื่องนี้ต้องขยายความกันให้ชัดๆ เพราะถือว่าเป็นชัยชนะที่เป็นรูปธรรมที่สุด ข่าวดีที่สุดของเช้านี้คือ เรายึดคืนพื้นที่ได้แล้วโว้ย ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ทหารไทยเราบุกทวงคืนพื้นที่บริเวณปราสาทตาควาย รวมถึงปราสาทตาเมือนธม และช่องตาเฒ่า กลับมาอยู่ในการควบคุมของเราได้สำเร็จเรียบร้อย หลังจากที่เมื่อวานมีการปะทะกันหนัก ฝั่งกัมพูชาพยายามจะทำตัวเป็นนักเลงโต เข้ามาแย่งพื้นที่ ยึดปราสาท หวังจะเอาไปเคลมเป็นของตัวเองตามนิสัยถาวร แต่เช้านี้ทหารราบของเราผสมโรงกับรถถังและปืนใหญ่ ยิงกดดันเข้าไปชุดใหญ่ จนพวกทหารฝั่งโน้นที่เมื่อวานยังทำเก่ง วันนี้ต้องถอยร่นหนีตาย ทิ้งปืนทิ้งตำแหน่ง วิ่งป่าราบกลับฝั่งตัวเองแทบไม่ทัน ไอ้ที่บอกว่าจะยึดยึด ตอนนี้แม้แต่รอยเท้าก็ยังไม่กล้าทิ้งไว้ครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเคลียร์พื้นที่ เก็บกู้ระเบิดที่พวกมันวางกับดักไว้เพื่อความปลอดภัย ชัยชนะครั้งนี้ขอมอบให้กับดวงวิญญาณของทหารกล้าทั้ง 4 นาย ที่สละชีพไปเมื่อวาน วันนี้พี่น้องทหารเอาคืนให้แล้วนะครับ พื้นที่ทุกตารางนิ้วที่เป็นของไทย ยังไงก็ต้องเป็นของไทย ใครหน้าไหนก็เอาไปไม่ได้ ทีนี้มาดูเรื่องตลกร้ายของฝั่งกัมพูชากันบ้าง ในขณะที่หน้าบ้านกำลังโดนไทยตบจนหน้าหัน หลังบ้านเขาก็กำลังไฟลุกท่วมครับ เมื่อเช้ามีรายงานว่านายสมรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ไม่เบื่อไม่เมากับผู้นำปัจจุบัน ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเดือดพล่านเลยครับ แกเรียกร้องให้พี่น้องชาวกัมพูชา และทหารในกองทัพหันปากกระบอกปืนกลับไปหาผู้นำของตัวเอง อุ้ย ตายตาย งานเข้าแล้วครับท่านผู้นำ สมรังสีเขาแฉแหลกเลยว่า ฮุน ละไว้ในฐานที่เข้าใจ กำลังใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์อยู่ จงใจยิงยั่วไทย เพื่อให้ไทยยิงสวน แล้วเอาภาพความเสียหายมาปลุกระดมคนในชาติ สร้างสถานการณ์เพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวในการบริหารประเทศ เขาบอกชัดเจนว่า ลุกฮือขึ้นมาเถอะพี่น้อง ล้มล้างระบอบนี้ซะเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ประเทศจะพังไปกว่านี้ โอ้โห นี่มันสัญญาณแตกหักชัดๆ ครับคุณผู้ฟัง นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าศึกนอกก็ยับ ศึกในก็เยิน ภายในบ้านเขากำลังระส่ำระสาย แตกแยกกันเองเละเทะ แบบนี้ยิ่งเข้าทางไทยเราเลยครับ เหมือนภาษามวย เขาเรียกว่าคู่ต่อสู้กำลังเมาหมัด การ์ดตกขาก็สั่น แถมพี่เลี้ยงข้างเวทียังตะโกนด่าซ้ำอีก สภาพแบบนี้บอกเลยว่ารอดยาก ตอนนี้ทหารฝั่งโน้นคงจะงงกันตาแตกว่าตกลงกูรบเพื่อใคร รบไปก็ตายฟรี เพราะผู้นำหลบอยู่หลังฉากสบายใจเฉิบ ปล่อยให้ทหารเลวตายเกลื่อน ขวัญกำลังใจตอนนี้ดิ่งลงเหวครับ ผิดกับทหารไทยที่กำลังฮึกเหิมสุดขีด เพราะเรารู้ว่าเราสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิด เดี๋ยวมาดูพาร์ทสุดท้าย บทสรุปที่ตอกย้ำว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายผิด โดยมีพยานปากเอกระดับโลกอย่างพี่จีนมาช่วยคอนเฟิร์มด้วยครับ
มาถึงช่วงท้ายที่บอกเลยว่าพีคในพีคครับ เพราะงานนี้ไม่ได้มีแค่ไทยกับกัมพูชาตีกันตามลำพัง แต่มันมีตัวละครลับที่โผล่มาตบเกรียนฝั่งตรงข้ามจนหน้าหงายเงิบ หลายคนกังวลว่า จีนพี่ใหญ่แห่งเอเชียจะเข้าข้างใคร เพราะจีนก็สนิทกับกัมพูชาเหลือเกิน แต่พลิกล็อกครับท่านผู้ชม งานนี้จีนส่งดาวเทียมจารกรรมมาช่วยส่องพื้นที่ชายแดนแบบเรียลไทม์ และข้อมูลจากดาวเทียมเนี่ย มันโกหกไม่ได้ครับ ภาพมันฟ้องชัดเจน ชนิดที่ว่าเถียงไม่ออก อมพระมาพูดก็ไม่มีใครเชื่อ
ภาพจากดาวเทียมระบุชัดเจนว่าไทม์ไลน์การยิง การปะทะ กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน ชัดไหมครับ จบไหมครับ พี่จีนช่วยยืนยันหลักฐานให้เราแบบนี้ เท่ากับว่าโลกได้รับรู้ความจริงแล้วครับว่า ไทยเราเป็นฝ่ายถูกกระทำ เราแค่ป้องกันตัวเท่านั้น การที่เราส่ง F-16 ไปสวนกลับก็ถือว่าเป็นความชอบธรรมเต็มร้อย งานนี้กัมพูชาหน้าแตกยับเยินครับ กะจะเล่นบทเหยื่อไปฟ้องชาวโลก แต่ดันโดนลูกพี่ใหญ่เอาหลักฐานมาตบหน้ากลางสี่แยก จะแถยังไงต่อดีล่ะทีนี้ หลักฐานคาตาขนาดนี้ และขอปิดท้ายด้วยเรื่องตลกตลกปนดราม่านิดหน่อย ที่แสดงให้เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเขากลัวเราขนาดไหน เรื่องของเรื่องคือนักกีฬาซีเกมส์ครับ อย่างที่รู้กันว่า ปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพซีเกมส์และเมื่อวานก็เพิ่งจะมีพิธีเปิดกันไปหมาดๆที่สนามราชมังคลา นักกีฬากัมพูชาก็เดินพาเหรดกันหน้าชื่นตาบาน โบกไม้โบกมือ แต่พอมีข่าวสงครามชายแดนปุ๊บ พอรู้ว่าไทยเอาจริงปุ๊บ วงแตกครับ มีรายงานว่าทัพนักกีฬากัมพูชาบางส่วน ถอดใจ ขอยกเลิกการแข่งขัน เก็บกระเป๋าเตรียมเผ่นกลับบ้าน อ้างว่ากลัวความปลอดภัย ทั้งที่เราดูแลอย่างดี แต่จริง ๆ คืออะไรครับ คือใจฝ่อครับ หมดอารมณ์แข่ง เห็นภาพเลยครับว่า สภาพจิตใจของคนในชาติเขาตอนนี้เป็นยังไง ผู้นำพาประเทศเข้ารกเข้าพง หาเรื่องใส่ตัว จนคนของตัวเองเดือดร้อนไปทั่ว นักกีฬาก็อาย ทหารก็ตายฟรี ประชาชนก็แตกตื่น สรุปสถานการณ์ล่าสุดสั้นๆ ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ฟัง สถานการณ์ที่ชายแดนตอนนี้ แม้จะยังมีความตึงเครียดอยู่ แต่แต้มต่ออยู่ที่ฝั่งไทยเราแบบเต็มประตูครับ เราทำลายฐานยิงระจวดและฐานสแกมเมอร์ได้สำเร็จ เรายึดคืนพื้นที่สำคัญอย่างปราสาทตาควายได้แล้ว การเมืองภายในกัมพูชากำลังแตกแยกหนัก สมรังสีปลุกระดมล้มผู้นำ หลักฐานจากดาวเทียมจีนยันชัดว่า เราคือฝ่ายถูกกระทำ ขวัญกำลังใจฝ่ายตรงข้ามตกต่ำสุดขีด ถึงขนาดยกเลิกแข่งกีฬาหนีกลับบ้าน ทางกองทัพไทยยืนยันหนักแน่นครับว่า เราพร้อมจะปกป้องแผ่นดินทุกตารางนิ้ว ถ้ายังซ่า ยิงโรงพยาบาล หรือทำร้ายชาวบ้านอีกแล้วก็ ผมเชื่อว่ากองทัพไทยมีของขวัญอีกหลายกล่อง ที่พร้อมจะส่งไปเดลิเวอรี่ถึงที่แน่นอน อย่าหาว่าพี่ไทยไม่เตือน เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับเสือ ระวังจะเหลือแต่ชื่อนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บ้าน ซึ่งไม่ใช่ตาสีตาสาไกการนะครับ เป็นระดับนำชุมชน พวกเขาเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนิดๆว่า มันมีมูลจริง ๆ นะคุณ ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่า หาเห็ด หาหน่อไม้ กลับลงมาหน้าตาตื่น เล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า เจอทหารเขมรตัวเป็นๆ ไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ได้มามือเปล่า แต่มาพร้อมอาวุธสงครามครบมือ ลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังก้มเก็บเห็ดเพลินๆ เงยหน้าขึ้นมาเจอปลายกระบอกปืน AK-47 จ่ออยู่ หรือเห็นพวกแบก RPG เดินผ่านพุ่มไม้ เป็นใครก็ฉี่ราดครับ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นกลุ่มทหารเขมรขึ้นมาป้วนเปี้ยนแถวผาอินทรีจริง ๆ บางคนบอกเห็นกำลังตัดไม้ด้วยซ้ำ เฮ้ย นี่มันป่าบ้านเรานะเว้ย เข้ามาตัดหน้าตาเฉยเลยเหรอ ความกลัวมันเลยระบาดไปทั่วหมู่บ้าน ตอนนี้สวนยางพารากลายเป็นพื้นที่ no man's land ปกติชาวบ้านต้องออกไปกรีดยางตอนดึกๆ ใช่ไหมครับ ตี 1ตี 2เงียบๆ มืดๆ แต่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกไป ลองคิดดูสิครับ รายได้หายไปเท่าไหร่ ปากท้องชาวบ้านใครรับผิดชอบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถึงกับต้องประกาศห้ามลูกบ้านออกไปกรีดยางในโซนเสี่ยง คิดดูดิครับ ห้ามคนไทยทำกินในแผ่นดินไทย เพราะกลัวทหารเขมร นี่มันตลกร้ายชัดๆ คำถามที่ชาวบ้านคาใจและอยากตะโกนใส่หน้าเจ้าหน้าที่รัฐดัง ๆ คือ พวกท่านไปตรวจตอนไหนครับ ทหารบอกไปตรวจวันนี้ไม่เจอ ก็แหงละครับ ข่าวออกครึกโครมขนาดนี้ พวกเขมรมันก็คงยืนรอให้จับหรอก มันก็มุดหัวกลับรูไปแล้วสิ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเจอกันตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนโน่น แต่ทหารเพิ่งมาตรวจวันนี้ ตลาดวายไปหมดแล้วครับเจ้านาย แล้วประเด็นที่น่าเจ็บใจที่สุดคือ ชาวบ้านเขารู้สึกว่าทางการไม่เชื่อพวกเขา พอแจ้งข่าวไปก็หาว่าตื่นตูม หาว่าข่าวมั่ว แถมขู่จะฟ้องอีก อ้าว สรุปกูผิดเหรอที่รักชาติ ผิดเหรอที่ช่วยเป็นหูเป็นตา นี่คือความน้อยใจที่มันสะสมอยู่ในพื้นที่ครับ ลองวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับ ชาวบ้านเขาจะโกหกทำไม โกหกแล้วได้อะไร ได้ข้าวฟรีเหรอ ก็เปล่า มีแต่เสียรายได้เพราะไม่กล้าไปกรีดยาง ดังนั้นคำให้การของชาวบ้าน มันมีน้ำหนักที่น่าสนใจมากๆว่า มันอาจจะมีการเข้ามาจริง ๆ ในลักษณะลาดตระเวนแบบฉาบฉวย คือไม่ได้มายึดถาวรปักธงสร้างฐานหรอก แต่เข้ามาแหย่ เข้ามาแสดงอิทธิพล หรือเข้ามาลักลอบตัดไม้ ขนของผิดกฎหมาย โดยมีทหารคุ้มกัน แล้วพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ผาอินทรีหน้าผาฝั่งไทยมันสูงกว่าฝั่งเขมร ถ้าเขายึดได้หรือขึ้นมาได้ เขาจะได้เปรียบเราทันที High ground น่ะรู้จักไหมอนาคิน ชาวบ้านเขาก็รู้เรื่องภูมิศาสตร์ดี เขาถึงกลัวไงว่า ถ้าวันดีคืนดีเขมรมันบ้าจี้ เอาปืนใหญ่มาตั้งข้างบน หมู่บ้านข้างล่างก็เละเป็นโจ๊กสิครับ งานนี้บอกเลยว่ารัฐจะมองข้ามเสียงชาวบ้านไม่ได้ อย่าเอาแต่กฎหมายไปปิดปากเขา แต่ต้องเอาความปลอดภัยไปมอบให้เขา ถ้าทหารบอกว่าไม่มี งั้นก็ไปตั้งฐานเฝ้าให้ชาวบ้านเห็นสิครับ ให้เขาอุ่นใจ ไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มาโฉบโฉบถ่ายรูปแล้วกลับ แล้วบอกว่าเคลียร์ แบบนี้ชาวบ้านเขาก็ด่าในใจสิครับว่าผักชีโรยหน้า part ต่อไปเราจะขยับสเกลจากเรื่องชาวบ้าน มาดูเกมใหญ่ของอีตาฮุนเซนกันบ้างว่าทำไมจู่ๆถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงนี้ มันเป็นความบังเอิญ หรือเป็นแผนสกปรกของการเมืองกัมพูชา บอกเลยว่างานนี้มีแกงหม้อใหญ่รอเสิร์ฟครับ
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ